พื้นที่อัปเดตสถานการณ์ในลำน้ำของจังหวัดพื้นที่อุบลราชธานีกัน กับรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะครับคุณเศรษฐพงศ์ ภิงคารวัฒน์พร้อมรายงานสดผ่านทางโทรศัพท์ในตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปิยพงษ์และคุณนภาพรครับ และก็ท่านผู้รับชมรับฟังทางบ้านด้วยนะครับ ครับตามที่พายุโซนร้อนสุริกนะครับ ได้ขึ้นขึ้นฝั่งเวียดนาม และได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วนะครับ ในเช้านี้นะครับ แล้วก็มีทิศทางที่จะเข้าสู่ประเทศไทยทางจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ยังส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ จากของอุบลราชธานีเราเองนะครับ จากเมื่อวานเวลา เจ็ดนาฬิกาตอนเช้านะครับ ถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีเราก็มีฝนตกสูงสุดนะครับ วัดได้ สี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ที่อำเภอเดชอุดมนะครับ อำเภอเมืองก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนที่อื่นๆก็ยังตกตกไม่มากนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามสิบ กว่ามิลลิเมตรนะครับ สำหรับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง สิบสาม แห่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีความจุรวมกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบสามจุดสามหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ อ่างเก็บน้ำสิรินธรก็มีปริมาณน้ำอยู่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นประมาณ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็ยังสามารถรองรับน้ำได้อีกเยอะนะครับ ครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่าในแม่น้ำมูลเรานะครับ ที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ตรง บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ เช้าวันนี้เขาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้าห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง หรือ สี่จุดเก้าห้า เมตร จากท้องแม่น้ำนะครับ ก็ซึ่งตลิ่งเขาจะอยู่ จากท้องแม่น้ำก็อยู่สูงประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ก็มีอัตราการไหลผ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะครับ ก็วันนี้เช้านะครับ ก็ขึ้นมาจากเมื่อวาน สิบห้า เซนติเมตรนะครับ เนื่องจากตอนนี้ก็ช่วงทางตอนบนก็มีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็ยังระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังก็ยังต่ำกว่าตลิ่งนะครับ ฝั่งอำเภอวารินชำราบอยู่ถึง สอง เมตร ห้า เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเทียบกับความสูงตัวผนังกั้นน้ำชั่วคราวที่ทางกรมชลประทานดำเนินการ ปิดช่องฟันหลอไว้ก็ยังต่ำกว่าอยู่ถึง สาม เมตร ห้า เซนติเมตรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในปีนี้นะครับ วันนี้วันเดียวกันนะครับก็ยังต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอยู่ถึง สองเมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับถ้าเทียบกันเดียวกันกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด เนี่ย เขาจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางหรือสูง เจ็ดเมตรเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนั่นหมายถึงว่าเขาล้นตลิ่งไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับก็เริ่มเข้าท่วมบริเวณชุมชนท่ากอไผ่นะครับ สำหรับการระบายน้ำจากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงวันนี้นะครับเรายังระบายออกได้ด้วยดีนะครับระบายออกผ่านเขื่อนปากมูลในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ การระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงเราก็ยังระบายได้ด้วยดีนะครับเนื่องจากแม่น้ำมูลเราเนี่ยยังสูงกว่าแม่น้ำโขงอยู่ถึงประมาณ หกเมตรหกสิบหกเซนติเมตรเลยนะครับ สำหรับระดับน้ำ ในแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอ่าก็อยู่ที่ วันนี้ก็อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดแปด เมตรนะครับก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเพียงสามเซนติเมตรเท่านั้นนะครับระดับตลิ่งของแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมนะครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นะครับ ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับแล้วก็จากการคาดการณ์ของคณะกรรมการกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ เอ็ม อาร์ ซี นะครับก็คาดการณ์ว่าแม่น้ำโขงเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สิบสี่จุดหนึ่งสอง เมตรในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับก็ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจาก ปริมาณน้ำโขง ที่ไหลจากทางตอนบนลงมานะครับก็จะเริ่มลงมาถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ ครับก็ขออนุญาตรายงานสถานการณ์น้ำเพียงเท่านี้ครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดเป็นอย่างสูงนะครับท่านเศรษฐพงศ์ ภิงคารวัฒน์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ